สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ผมโต้งอัครนัฐครับ วันนี้ก็ได้นำเหรียญสร้างบารมีของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ปี 2519 มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน 3 เหรียญนะครับ ก็จะเป็น เหรียญเนื้อนวะนะครับมาให้เพื่อนๆเปรียบเทียบกัน แล้วก็เหรียญทองแดงรมดำ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 เนี่ยนะครับ ก็จัดสร้างด้วยกันทั้งหมด 4 เนื้อนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับที่พบเห็นกันเนี่ยก็จำนวนน้อยๆน้อยมากๆเลยครับ แล้วก็น่าจะเป็นเลขตัวเดียวนี่แหละครับ แล้วก็เนื้อเงินนะครับ ก็หลัก10เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อนวะ 2 เหรียญที่นำให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็จัดสร้าง 999 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ คราวนี้เราก็มาชมกันเลยดีกว่าไหมครับนะ ก็มาชมด้วยกันเลย พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค ครับก็มาเริ่มกันได้ที่ด้านหน้าเหรียญเลยนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะมีนะครับตัวอักษรนะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็เนื้อนวะ2เหรียญนะครับ เพื่อนๆลองมาดูนะครับ หูเหรียญนะครับ หูเหรียญนี่ก็จะเป็น หูก็จะออก นี่นะครับ หูเหรียญก็จะเป็นหูเหรียญเป็นหูในตัวนะครับ ทั้ง4เนื้อเลยนะครับหูในตัวทั้ง4เนื้อ แล้วก็ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าขนาดหูเนี่ยค่อนข้างจะหนา นะครับ นี่นะครับ ครับ แล้วก็เนื้อนวะก็เหมือนกันนะครับ ครับ หูเหรียญค่อนข้างจะหนานะครับ รูหูเล็กๆนะครับโอเค แล้วก็เหรียญก็มีจานนะเพื่อนๆเหรียญมีจานด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งมีจานแล้วก็ไม่มีจานอย่างเหรียญเนี้ยก็ไม่มีนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่มีจาน นะครับ คราวนี้ อยากให้เพื่อนๆลอง ดูกัน ผมอยากจะให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ จุดพิจารณานะครับ อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงผมเลยเอานวะมาให้ดู ปึ๊บปึ๊บเนี่ยนะครับเพื่อนๆ เวลาที่กระทบแสงเนี่ยตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้เหมือนจะเหมือนเป็นรอยนูน จากคอหลวงพ่อเนี่ยเวลาพลิกเหรียญเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นในบล็อกนะครับ เห็นไหมฮะเป็นทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทุกเนื้อด้วย แล้วก็ทุกเนื้อด้วยเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะนี่ต้องพลิกเหรียญนิดนึง เนี่ยตรงนี้นะครับ จุดพิจารณา แล้วก็ ด้านหน้านะครับเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงเรามาดูพร้อมกันนะครับ ปึ๊บ นะครับ ตรง นะเดี๋ยวผมลองดูนี่ก่อน เดี๋ยวนะตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ช่วงนี้นะครับช่วงบ่าซ้ายหลวงพ่อเนี่ยจะมีเป็นเส้นปะโค้งๆเนี่ยขึ้นไปแล้วก็โค้งลงนะครับเป็นอย่างนี้ ทุกเหรียญนะครับทุกเนื้อด้วยครับแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะนี่ ปึ๊บ นะเห็นไหมฮะอาจจะเป็นเส้นปะโค้งขึ้นแล้วก็ลงนะครับนี่เนื้อทองแดงนะ ดูเนื้อนวะนะครับ นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นปะฮะ โอเคนะครับ ก็ เพื่อนๆลองดูนะครับนี่ นะ เส้นนะครับหน้าของหลวงพ่อนะครับตามีความลึกนะครับ ครับ นี่เห็นไหมฮะ ตาหลวงพ่อลึกมากนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แกะได้สวยงามมากๆทุกอย่างเนี่ยคมชัด แล้วก็ลึกมากๆว่าจะเป็นริ้วจีวรนะครับ เส้นสังคตินะครับนี่ เห็นไหมฮะนี่ที่รับประคตนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตอยู่จุดหนึ่งนะครับจุดตรง นี้นะฮะ นี่ ที่เป็นผ้ารับประคตเนี่ยนะครับที่มัดรวมกันไว้เนี่ยนะครับแล้วก็ตรงเส้นนี้จะมีเส้นขวางอยู่เส้นเดียวนะครับเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับเป็นแนวขวาง นี่นะครับนี่เห็นไหมฮะ เส้นเล็กๆเส้นหนึ่งเป็นแนวขวาง เพื่อลองดูนะ ดูทองแดง ลมดำ นี่เห็นไหมฮะ จะมีเส้นเล็กๆอยู่เส้นหนึ่ง นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับการวางมือของหลวงพ่อนะครับการประสานนะครับมือสวยงามมากๆเลยครับแกะได้คมได้ลึกมากๆเลยนะครับ นิ้วเท้าด้านซ้ายนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยครับริ้วจีวรนะครับสวยงามจริงๆครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ นะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับโลหะมีความเรียบตึง นะครับมีความเรียบตึง แล้วก็ที่ผม อยากนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเพื่อเนื่องจากอย่างนี้ครับ จะมี จุดตำหนิในบล็อกนะครับเพื่อนๆลองดูไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ หลวงพ่อเนี่ยรุ่นสร้างบารมีเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับแล้วก็มีอักษรว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธ นะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับว่า ตรงนี้เนี่ย นะครับทุกเหรียญเนี่ยจะมีโค้ดนะครับตรงนี้มีโค้ดถูกไหมครับแล้วก็ ในโค้ดเนี่ย ในโค้ดเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นเสี้ยนอยู่ จะมีเสี้ยนอยู่ข้างใน นะปึ๊บ เห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ในโค้ดเนี่ยด้านข้างโค้ดเนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ฮะ นี่ตรงนี้ ปึ๊บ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 แล้วตรงฐานนะครับเพื่อนๆตรงฐานตรงนี้นะครับนี่ตรงฐานตรงนี้ ตรงเนี้ยจะมีรอยอยู่แต่รอยเนี้ยไม่ได้เป็นทุกเหรียญนะครับ อย่างเนื้อทองแดงเนี่ย รอยตรงนี้เป็นเพราะเนื่องจากว่า โค้ดนะครับต่อใกล้ฐานแล้วก็เลยไปโดนฐาน ก็เลยออกก็เลยเป็นรอย นะฮะเป็นรอย โดนที่ฐานแต่เพื่อนเราสังเกตนะครับนี่ถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับเห็นไหมฮะ นี่ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรอยทุกองค์นะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยจะเป็นรอย ทุกองค์แล้วก็เป็นอย่างนี้ทุกเนื้อด้วยตั้งแต่เนื้อประทานโทษครับเนื้อทองคำเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะ จะมีรอยอย่างนี้ทุกองค์นะครับทุกเนื้อนะครับเป็นแบบนี้ตลอด ครับ นี่ วันนี้ก็เลยนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็อีกจุดหนึ่งที่ผมบอกกันนะครับตรงโค้งๆนะครับตรงโค้ง นี่ตรงโค้งอาจจะ เป็นทุกเหรียญนะครับตรงด้านนี้ ที่ผมบอกว่าจะเป็นรอยนูนๆนะครับเป็นรอยนูนนะครับตรงประมาณตรงคอท่านเนี่ยนะประมาณเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญทุกเนื้อเลย นะครับ เดี๋ยวผมลองส่องให้ดูอีกที <laughs> ว่าจะเจอ <laughs> ว่าจะเห็นหรือเปล่า นะครับเนี่ยประมาณเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นนูนๆที่ผมเนี่ยขยับขึ้นขยับลงอยู่เนี่ยนะฮะเพื่อนๆนี่ นะครับเส้นตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็ถ้าพูดถึงทองแดงรมดำนะครับ ก็จะเป็น รมเดิมๆนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แห้งๆนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีเป็นรุ้งๆอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมฮะ ผิวโลหะก็ต้องเรียบตึงนะครับเพื่อนๆนะครับเรียบตึง คราวนี้ เห็นไหมฮะเพื่อนๆลองดูนะครับแล้วก็ทุกเหรียญนะครับ จะมีขอบเหรียญเนี่ยครับตั้งชันขึ้นมานะครับ คราวนี้เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับด้านหลังจุดพิจารณาอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยครับเพื่อนๆผมปรับไฟนิดนึงนะครับเพื่อนๆจะได้เห็น กันชัดเจนนะครับ ตรงหูเหรียญตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ ทุกมันเป็นที่ตัวตัดนะครับ ทุกเนื้อ นะครับ จะเป็นลักษณะหูเหรียญจะเข้าแล้วเว้าเข้าไป โค้งเข้าไปเว้าแล้วก็โค้งเข้าไปนะครับ ถ้ามองเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ถ้ามองเข้าไปเนี่ยเป็นเหมือนหลอด เหมือนหลอดอย่างเงี้ย เป็นหลอดกลมๆนะครับทิ่มเข้าไปเลยนะเนี่ยกลมๆเลยเข้าไปเหมือนหลอดทิ่มเข้าไปทะลุไปอีกด้านหนึ่งได้เลย เกิดจากตัวตัดที่คมมากๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมฮะโค้งๆเนี่ย นะครับเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญนะครับเพราะเป็นที่ตัวตัดครับทุกเนื้อด้วยนะครับแล้วก็หูเหรียญนะครับ ก็จะเป็นผิวเป็นตะขรุขระนิดนึงนะครับ ตะขรุขระนิดนึง เนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ หูเหรียญด้านหูเหรียญด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ขรุขระขรุขระ เรามาลองดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญเนื้อนวะนะอันนี้น่าจะเห็นชัดกว่า นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นอย่างนี้ทุกเหรียญทุกเหรียญเลยครับ แล้วก็ลองส่องดูซิว่า ตัวตัด ปุ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนี้ เห็นไหมฮะเพื่อนอาจจะเห็นนิดนึงนะครับเพื่อนลองดู จะเป็นเหมือนเป็น ด้านข้างหูเหรียญนะครับ ผมว่าเหรียญนี้ชัดกว่า ครับ นี่นะครับเห็นไหมฮะ หูเหรียญเนี่ยจะเว้าเข้าไปข้างในเนี่ย จะเว้าเข้าไปข้างในแล้วก็โค้งเนี่ยครับ อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็มาดูนะครับด้านหลังนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวอักษรวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา รุ่นสร้างบารมี 2519 นะครับ ตัวหนังสือนะครับก็ต้องมีความคมชัดนะครับเป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับ นะฮะเป็นสันคม นะครับเป็นแท่งๆชัดเจนเลยนะครับนะ ตัวหนังสือต้องคมชัดไม่เบลอนะครับ เหรียญไม่บวมนะครับเพื่อนๆไม่มีบวมนะ ฮะ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ เห็นไหมฮะรุ่น ครับ เป็นแท่งๆเลยเป็นสันเลยครับเพื่อนๆเนี่ยผมเอียงให้ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ2519เลขยันก็ชัดเจนนะครับ ผมขออีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆไหนๆมากันแล้วนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆได้ชมตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกเป็นแนวขวางแล้วก็จะมีเส้นแตกขึ้นไป เนี่ย นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ปุ๊บนี่ชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ แล้วพอเสร็จปุ๊บ เป็นแนวตั้งขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นนี้ นะครับ เราลองมาดูนะครับ เนื้อนวะ ครับเนื้อนวะ เหมือนกันเดี้ยเลยนะครับ ครับเส้นแตกออกด้านข้างนะครับ นะฮะแล้วก็ ปึ๊บ เส้นนี้ นะครับ คมๆเล็กๆคมๆเลยครับเห็นไหมฮะปึ๊บนี่ โอเค เรามาดูเหรียญนี้กันต่อ อีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆเลยนะครับ ดูผิวสิฮะ ครับ ตรงนี้มาดูตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะเส้นแตกตรงนี้ ครับคมๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับแล้วก็ เส้นตรงนี้ เนี่ยนะฮะเส้นแตก นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะตัวหนังสือเห็นไหมฮะ มีความคม นะครับ เป็นสันนะครับ คมชัดมากๆนะครับจังหวัด นครราชสีมานะครับยันมีความ คมเห็นไหมฮะคมมากๆเลยแต่ละตัวนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ แล้วก็นะฮะรุ่นเห็นไหมครับ เป็นสันๆนะครับ เนี่ยเป็น ตั้ง เป็นแท่งๆเลยครับเพื่อนๆสวยงามมากๆนะครับ ครับก็ดีใจมากๆเลยครับเพื่อนๆได้ นำมาให้เพื่อนๆดูกัน2เนื้อนะครับเพื่อในการเปรียบเทียบและให้ จะได้แชร์ข้อมูลร่วมๆกันนะครับหวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมโต้งอัครนัทนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ